สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาวัดจุกเฌอเนาะก็ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศวัดจุกเฌอนะครับก็ จะไปดูเขาแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บบรรยากาศในวัดจุกเฌอให้ทุกคนได้ชมเนาะ ไปครับ วันนี้เขาก็จัดงานโอ้โหคนเยอะมากเลย ตอนนี้ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่าขบวนแห่มาถึงหรือยังนะครับ วัดจุกเฌอก็ติดอยู่กับแม่น้ำบางปะกงเนาะทุกคน เนี่ย โอ้โห คนคนเยอะมากเลยครับผม <laughs> ลมแรงด้วยวันนี้วันนี้ลมดีมากเลย ไม่รู้เสียงลมจะเข้ามาในกล้องหรือเปล่านะเนี่ย อืม โอ้วันนี้ก็มีมีมีแจกแจกทานด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ โอ้ลม โอ้คนเยอะมากอ๋อเขามีมีมีแบบแข่ง แข่งเรือแข่งอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ อืมตอนแรกว่าจะเอาโดรนบินเก็บบรรยากาศเนาะแต่ว่าโอ้โหลมขนาดนี้ไม่ไม่เสี่ยงดีกว่าครับเดี๋ยวหล่นแม่น้ำ อืม วันนี้ก็เป็นงานเหมือนวันลอยกระทงเนาะจัดกันที่ท่าน้ำวัดจุกเฌอ นะครับ เดี๋ยวก็จะมีขบวนแห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำนะครับจะมาถึงน่าจะประมาณสิบโมงกว่าๆเนาะแล้วก็จะมาจอดอยู่ที่นี่ อันนี้ก็จะพาทุกคนมาชม บรรยากาศอย่างอย่าง บรรยากาศตอนนี้เขาก็แจกแจกทานกันอยู่นะฮะ อืม คนคนเยอะมากครับทุกคน มีแบบ แจกทานด้วยนะวันนี้ โอ้สื่อมวลชนก็มาเยอะนะวันนี้เนาะ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศตอนหลวงพ่อ โสธรมานะฮะเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมอีกทีนะครับผมตอนนี้ คนเยอะมากเลยครับผมบรรยากาศ อืม โอ้คนคนคนเยอะมากนะทุกคน ก็เป็นงานประเพณีลอยกระทงนะครับ ปีนี้ก็จัดที่ท่าน้ำวัดจุกเฌอเดี๋ยวจะมีขบวน แห่หลวงพ่อโสธรทางน้ำมานะ วันนี้ก็จะมารอมารอรับหลวงพ่อโสธรที่แห่มา ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศภายในงานรอบๆนะครับ บรรยากาศโรงทานเนาะก็มีโรงทาน ก็มาออก แจกทานกันนะฮะทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับคนก็มา มารอรับ หลวงพ่อโสธรก็นี่ครับก็มา เดินลงทานมาแวะหาอะไรทานกันครับผม บรรยากาศก็ประมาณแบบนี้ฮะทุกคน ฝั่งฝั่งโซนนู้นนะฮะก็นี่ครับเป็นเป็นวัดหลวงพ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่วัดหลวงพ่อเป็นวัดจุกเฌอครับผมที่มีท้าวเวสสุวรรณนะครับที่นะฮะ สวยงามมากครับวันนี้ท้าวเวสสุวรรณก็เป็นวัดหลวงพ่อช้างเนาะวัดจุกเฌอ นี่ฮะ นี่ เป็นบรรยากาศนะครับผมเนี่ยที่คนมาลงลงทานครับมาชมบรรยากาศ ตอนนี้ก็ใกล้ขบวนแห่ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวขบวนแห่มามาถึงที่นี่ก็จะจอด จอดอยู่ที่นี่นะฮะแวะที่นี่สักประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผม
น้องคือ
เดี๋ยวก็จะให้ทุกคนได้เข้าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรกันนะครับ
หลวงพ่อพุทธโสธร นะครับมาทางชลมารคเสด็จมาทางชลมารคนะครับคือทางน้ำแม่น้ำบางปะกง
อ๋อ
ทางแม่น้ำ
ขบวนมาถึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ นี่ครับขบวนแห่หลวงพ่อมาถึงบริเวณท่าน้ำวัดจุกเฌอแล้วนะครับทุกคน
เราขอน้ำถังใหญ่สักสี่ถังเพื่อเติม ลงไปใน โสดน้ำมนต์หลวงพ่อนะครับ ขอน้ำ ถังใหญ่สักสี่ถังนะครับ
ครับ
เพื่อเติม พระพุทธมนต์หลวงพ่อที่ตอนนี้ตกว่างไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้เขายังไม่ได้ให้ คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปถ่ายรูปนะครับว่า ดูตรงนี้ครับคร่าวๆบริเวณนี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมหาจุดเข้ามาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้รับชมครับ นี่ครับ ขบวนแห่ได้มาถึงแล้วนะทุกคนนะ นี่ครับ
หลวงพ่อโสธรจะจอดอยู่ที่เวลาหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบนาที นะครับเพราะว่าองค์ของหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวทุกคนพระคุณเจ้านะครับที่จัดเจ้าหน้าที่นะครับ นะ ผมไม่ทราบว่าทางคณะกรรมการจะให้ลงมาไหว้หลวงพ่อตอนไหนนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายพอประมาณนะครับผมทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักท่องเที่ยวนะ ประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศ
พอเบครับเดี๋ยวเราให้ทั้งสองท่านลงมาลงเรือและเอาพอจับพอเบขึ้นไปแทนนะครับ
ก็ ต่างคนก็ต่างอยากจะมารับขบวนแห่นะทุกคน
ครับท่านสามารถลง แล้วก็ลงเรือครับลงเรือ แล้วขับเรือไปนะครับ
ครับหลังจากที่ ท่านเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่เขาจัดการกันนะ
ครับขอกราบนมัสการ
ก็ให้ประชาชนทุกคนนะครับได้กราบนมัสการเนาะ
ท่านพระครูปลัดธรรมานุวัฒน์นะครับ
คนเยอะมากนะทุกคนก็ประมาณนี้นะบรรยากาศ
พระพร ลงเรือพร้อมกับพระเจ้าอยู่นะครับ ครับกับนมัสการครับ
นี่ฮะบรรยากาศของ คนนะครับที่มารอรับแห่องค์พระนะทุกคนเนาะ ก็เป็นงานบุญนะครับผมก็มีกิจกรรมคนก็มาร่วมงานกันเยอะ วันนี้ก็จะมี มีจัดงานถึงมืดค่ำเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องลอยกระทงกันด้วยครับคืนนี้ฮะ พาไปชมบรรยากาศ เดี๋ยวหลังจากชมบรรยากาศตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป เดินดูบริเวณวัดจุกเฌอเนาะ บริเวณท่าอ่าบริเวณวัดจุกเฌอที่มีท้าวเวสสุวรรณครับไปถ่าย ไปกราบไหว้แล้วเดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ชมกันเนาะครับ
ครับแล้วขึ้นมาอีกครั้งนะครับ นี่น้องมาร์คนะครับ ผมไม่ทราบนะครับการจะปล่อยให้ลงมาเลยหรือว่ารอพิธีการก่อนนะครับ
เป็นการเฉลิมฉลององค์หลวงพ่อโสธรครับเหมือนกับว่าเราแสดงการเล่นนะครับที่ไม่เป็นอบายมุขนะครับอันนี้เป็นกีฬาล้วนๆเลยนะครับที่ต้องใช้พละกำลังนะครับกว่าจะเป็นแชมป์โลกต้องฝ่าฟันกับหลายสิบประเทศนะครับถึงจะได้แชมป์โลกกลับมา ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับนี่ครับภาพฐานที่เราเล่นนี่ลุ้นและจะเสี่ยงนะครับ แล้วก็ยิ่งเล่นในน่านน้ำอันเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับมงจากอันตรายที่สุดนะครับแล้วเราไม่เห็นเลยว่าอยู่ตรงจุดไหนครับ นี่ครับนี่ครับเป็นการสลาโลมแล้วตีลังกาแบบนี้ครับโอ้โหหัวมงก็มงจากขึ้นมาเรียบร้อยนะครับมงจากของเราก็มุดน้ำหายไปแล้วนะครับ <laughs> อันตรายนิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราไม่เห็นใต้น้ำนะครับ แต่นักกีฬานี่คือ
หลวงหลวงพี่เรามาแทนใช่ไหม
เขาก็จะแสดงทุกนี่แหละครับทวิตเตอร์ลงมานะครับโดยการหมุนตัวนะครับพวงสว่างลงมา
มีมีพระมาฝากองค์พระพุทธมนต์นะ
อีกด้านหนึ่งนะครับ
เจ้าลงมาแทน พระที่เต็มเลยนะครับ
นี่นะครับ การทรงตัวนั้นต้องใช้พละกำลังข้อขามากนะครับแล้วก็กล้ามท้องนะครับ
แล้วพอ พอมีพระที่ขึ้นไปแล้วนะครับขอ
ทางร่างกายต้องมาพร้อมกันทีเดียว
น้ำนะฮะผ่านให้แล้วน้ำที่จะมาเติมใน
นี่ครับการหมุนตัวแบบนี้นะครับ
โอ่งน้ำมนต์หลวงพ่อนะครับ
ทุกปีนะครับเราก็จะมาแสดงโชว์นะครับแล้วก็เป็นการสักการะนะครับขอพรนะครับเพราะว่าเราได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับครับช่วงที่รอลงนมัสการหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับทางชลมารคทางน้ำนะครับทางเรือ อ่า ค่อยๆเรียนคิวกันไปนะครับ
ขอประชาสัมพันธ์ไปยังด้านบนนะท่านพุทธศาสนิกชนที่จะมาเอาน้ำมนต์หลวงพ่อไว้บูชาที่บ้าน ให้ท่านนำขวดเปล่าลงมานะครับ เอาขวดเปล่ามาเวลาที่ลงมา
ผู้คนบูชากราบไหว้ ที่รับถวายแก้บนมากมายสิ่งจิตและใจ ไปดีการทำ สิ่งชีวิต ใจจิตผ่องใส ทำอยู่ที่ใจ ยึดมั่นตั้งไว้ หลวงพ่อโสธรไม่จางจากไป คงอยู่คู่ไทยในใจทุกผู้คน เราไว้มา
ขอบคุณอยู่นะ ตามตัดเห็นกันนั่งก็ต้องมีใช่ไหม
ทุกชั้น ชนเป็นศูนย์รวมทั้ง
มีใครมีมีดมีอะไรติดมาบ้างนะแกะไม่ออก ขอบคุณนะครับที่
หลวงพ่อโส
โอ้ประประชาชนมากันเยอะมากครับผมผมก็ หาจุดเข้าไปถ่ายภาพหลายๆจุดยากมากเลยแต่ว่า เป็นบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้นะคนนะไม่ไม่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคนที่รอ อยากรอกราบไหว้ หลวงพ่อพุทธโสธรเนาะครับผม หางแถวก็ยาวมาถึงนี่เลยนะทุกคน
ค่ะที่จบไปแล้วนั้นนะคะเป็นการนำขบวนสู่หลวงพ่อ ค่ะชมรมผู้สูงอายุของตำบลคลองขุดค่ะลำดับต่อไปเป็นของนักเรียนโรงเรียนวัดจุกเฌอเชิญค่ะ ขอแป๊บหนึ่งนะคะขอถวายภัตตาหารให้ ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะและผู้ที่ดูแลช่วยกันของนี้ถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าค่ะ
ครับ
ท่านชลธียังคงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก็ มีนะครับ ดูงานด้วย
ท่านที่สอง นายพัฒนันยังคงนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราท่านที่สาม นายคนึงพลพลขำพลงจังหวัดฉะเชิงเทราท่านที่สี่ นายสุรชัยโชติดี นายอำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ท่านที่ห้านายอนุชาอินทศรหัวหน้าสำนักงานประกันสังคม นางจุฑามาศพุทธศาผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจุกเฌอ
ครับ นี่เป็นนักบินแชมป์โลกของเราในการบินผาโผนนะครับ เป็นแชมป์โลกชาวไทยในการบินผาโผนนะครับ
สอง
เราอยากชนะมาจากต่างประเทศนะครับ
ลมค่อนข้างแรงครับทุกคนเราบังคับ
น้องจำตอน
เฮลิคอปเตอร์นะฮะเป็นเครื่องเครื่องบิน อาร์ ซี เนาะ
เครื่องบินบังคับผาโผน
แต่ลมค่อนข้างแรงนิดนึง
เยาวชนขออนุญาตนะครับนั่งลงมาถึงนี้ ก็จะได้ รู้เลยนะครับนี่ครับเป็นการบินอันตรายที่สุดนะครับลงน้ำเรียบร้อยแล้วครับ ลงน้ำแล้วครับนี่นะครับจังหวะผมบอกแล้วว่าลมแรงมาก
บิดายานานถึงญาติมิตรทุกหมู่ครูบาอาจารย์พ้นทุกข์จานานได้วิมานทองฝูงเปรตทั้งหลายนรกอสุรกายหมู่สัตว์ทั้งพ้อง
เรือลำไหนว่างเข้ามาแล้วเอา ข้าวไปแจก
กุ้งปลาปูเต่าหอย
เรือที่ร่วมขบวนด้วยนะครับ
ใหญ่น้อยกินรี นาราเทพเจ้าทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายจงโมทนา รับเอากุศลผลบุญนี้นะ ทั้งพระสุธาคงคาวารี
ตอนตอนนี้นะเขาเขาเริ่มจะให้ทุกคนขึ้นไป ไปไหว้บูชาหลวงพ่อโสธรแล้วนะครับ แต่ว่าต้องรอแบบ เจ้าหน้าที่ครับผมถ่ายรูปถ่ายอะไรให้เสร็จก่อนเนาะทุกคน ก็เป็นงานกิจกรรมที่ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวพอเจ้าที่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะให้แบบ ประชาชนได้ขึ้นไป กราบไหว้กันนะครับผมนี่ครับ ทุกคนก็เตรียมดอกไม้ไปบูชาแล้วนะทุกคน นี่ครับนี่ก็ทยอยให้ประชาชนได้ลงไปกราบไหว้หลวงพ่อนะครับ ก็ชุดแรกก็จะเป็นพวกเจ้าหน้าที่นะเจ้าที่ก่อนเลย เดี๋ยวพอชุดเจ้าหน้าที่หมดก็จะเป็น ชาวบ้านทั่วไปนะครับได้เข้าไปกราบไหว้กันนะครับ
ท่านก็ เครื่องกลับได้นะครับ นะครับประชาสัมพันธ์นะครับไปยังนะครับประกอบขบวนหลวงพ่อนะครับ และตอนนี้นะครับฝ่ายเลขานะครับกำลัง
เหรียญเข้ามาเกิดนี้นะฮะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ
ตอนนี้ก็
สร้างแล้วไม่ยกจัดสร้าง
<laughs> เสร็จจาก กิจกรรมหน้า
อีกแล้วนะ
วัดนะครับตรงริมแม่น้ำผมก็เดินมา
วันอาทิตย์จันทร์
พาทุกคนมาชมท้าวเวสสุวรรณนะครับ
แจ้งได้เลยนะฮะนะครับแจ้งได้เลยนะครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่นะฮะ นะครับเข้าพิธีพุทธาภิเษกใหญ่ทุกเหรียญจะมีโค้ด
อันนี้ก็เป็นนี่ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดจุกเฌอวัดหลวงพ่อช้างเนาะ
ต่อเป็นสัญลักษณ์ประจำวัดจุกเฌอนะฮะและเป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อช้างด้วยนะครับท่านใดที่จะร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทแจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับ
นี่ครับ อันนี้คือท้าวรุ่งเรืองนะทุกคนท้าวรุ่งเรือง วันนี้คนมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณน้อยหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันอยู่ที่
ขึ้นมาแล้วเดิน เชิญครับ
ณท่าน้ำวัดจุกเฌอริมแม่น้ำนะครับ
ท่านใดอยากจะร่วมบุญสมทบทุนสร้างอาคารเรียนกับหลวงพ่อช้างนะครับซึ่งตอนนี้ยังขาดทุนทรัพย์อีกประมาณล้านห้าแสนบาท
อันนี้เป็นท้าวร่ำรวยนะทุกคน
นะครับก็มาเป็นบุญใหญ่กับหลวงพ่อช้างกันนะครับทุกท่านเลยนะฮะเรียนเชิญครับทุกท่านเลยครับ
ก็เนี่ยครับลานลานจอดอ่าวันนี้เขาจะมีงิ้วด้วยเนาะ ตรงนี้เป็นลานลานจอดเนาะก็คือปกติวันธรรมดาก็จะว่างนะตรงนี้ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะแน่นหน่อยแต่มีลานจอดด้านหลังวัดนะ นี่ครับ ถ้ามาก็ตรงนี้ครับเป็น เป็นจุดที่มาเนี่ยครับผม นี่ครับ จุดที่อ่าดอกไม้เนาะก็เช่าไปบูชาเนาะเป็นพวกผลไม้ตะกร้าละร้อยบาทครับผมแล้วก็ นี่ครับดอกไม้ครับตะกร้าละสองดอก ก็คือ นี่ครับแล้วก็จะมีธูปครับผม ตรงนี้ครับ ข้างในก็จะเป็นเนี่ยจุดจำหน่ายเครื่องสักการะนะ จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน นี่ครับ ก็ ผ้าสีก็มาพันตรงนี้เนาะเป็น บริเวณเสาด้านหน้านะครับผม นี่ครับอันนี้เป็นเท้ารุ่งเรืองนะครับผมนี่ ยืนเด่นสง่าเลยครับผม อ่าหลังหลังคานี่ก็เพิ่งเพิ่งจะสร้างนะครับผมช่วงปีแรกๆที่ผมมาก็ยังยังไม่มีหลังคาตรงนี้นะ ก็นี่ครับพาทุกคนมาเป็น แนวทางครับผมนะใครจะมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุกเฌอนะครับ ครับ ตอนนี้ก็มีนะครับ ช่วงเช้าๆแดดจะร่มนะครับตรงนี้เพราะตั้งแต่ที่เขาสร้างศาลาด้านบนที่ครอบ ที่คุมนะครับท้าวเวสสุวรรณก็จะร่ม นี่ครับบรรยากาศ ครับผม โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปกราบไหว้ก่อนนะครับผม นี่ท่านท้าวร่ำรวยนะทุกคนผมก็กราบไหว้
นะครับแจ้งเลยนะฮะ
ท่านท้าวรุ่งเรืองและท่านท้าวร่ำรวยแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไป
รับท่านละหนึ่ง
ดูบน
ใช่
กุฏิหลวงพ่อช้างเนาะวัดจุกเฌอ ข้างบนมี
ด้านล่างด้านล่างขึ้นมาได้เลยนะครับท่านที่จะขึ้นมาประพรมน้ำพุทธมนต์นะครับเรียนท่านขึ้นมา
อะไรบ้างครับผม ที่นี่ก็จะมีเจิมรถเนาะทุกวันพฤหัส
ร่วมบุญสัมพันธ์กับหลวงพ่อช้างในการร่วมสร้างอาคารเรียน
ถ้าใครจะเจิมรถเจิมรถใหม่อะไรก็มามาได้เนาะ
นะครับที่ยังคงขาดทุนทรัพย์ปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากครับและท่านใด
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเดินไปชมบรรยากาศด้านบนกุฏินะครับ
ที่ อยากจะเขียนนะครับชื่อลงในแผ่นทองเพื่อร่วมรอหลวงพ่อโสธรหน้าตักกว้าง สี่สิบสาม นิ้วนะครับ
นี่ครับ
ด้านบนสาราฉันนะครับ
ก็
ซึ่งจะรอในวันที่ยี่สิบสาม
ด้านหลัง
ธันวาคมนี้
ด้านหลังท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็เข้ามาด้านในนี้ฮะ
นะฮะตรงนี้เลยนะครับท่านใดที่อยากจะร่วมเขียนชื่อ
เข้ามาข้างในก็มี
นะครับเพื่อรอหลวงพ่อโสธรก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ
จุดให้ทำบุญสักการะนะครับหลวงพ่อหลายๆองค์เลย
นะครับทุกบาททุกตังของท่านเป็นบุญกุศลนะฮะนะครับเพื่อร่วมหล่อในพิธีนี้
นี่ครับ บนกุฏินะนี่
นะครับทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะครับจะนำไปประดิษฐานที่จังหวัดสุพรรณบุรีหนึ่งองค์
หลวงพ่อช้างก็นั่งอยู่ด้านบนนี้ครับผม นี่ฮะ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกสององค์ด้วยกันนะครับ
ตรงนี้ก็ ทำบุญครับ กรวดน้ำครับผมถวายสังฆทาน
และท่านที่ จะขึ้นมาประพรมน้ำพุทธมนต์ด้านบนพระฉันนะครับหลังจากที่ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่งเรืองร่ำรวยเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญขึ้นมาได้เลยนะฮะนะครับช่วงนี้นะครับเวลานี้พระเดชพระช้างท่านยังคงประพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับพี่น้องศิษยานุศิษย์ที่อยู่ด้านบนศาลอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับดังนั้นที่ท่านที่ขอพรเสร็จเรียบร้อยขึ้นมาได้เลย
ตรงนี้ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศ นี่ครับ ข้างในก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ นี่ฮะให้ ทุกคนได้มากราบไหว้บูชาเนาะแล้วก็ นี่ครับ จุดนี้ก็เป็นจุดถวายสังฆทานเนาะ
นะครับพร้อมทั้งท่านที่จะร่วมบุญสัมพันธ์กับหลวงพ่อช้างเตชะปัญโยในการร่วมสร้างอาคารเรียน
ด้านในก็จะเป็นนี่ครับ ก็มีวัตถุมงคลสำหรับ
ที่ต้องต่อเติมนะครับและยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
เช่าบูชาอะไรประมาณนี้ครับผมมีลูกศิษย์
ซึ่งยังขาดทุนทรัพย์ปัจจัยอีกเป็นจำนวนมากก็เลยเชิญพี่น้องทุกท่านนะครับอยากทำบุญอยากจะร่วมบุญหลวงพ่อช้างตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทนะครับก็จะได้รับวัตถุมงคลมากมาย
หลายคนครับผมนี่ครับ อันนี้ก็เป็นรูปปั้นนะครับรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม
นะครับที่หลวงพ่อช้างได้เมตตาพุทธาภิเษกอธิษฐานจิตเดี่ยวจัดสร้างขึ้นมามอบให้กับทุกท่าน
มีสำหรับเช่าบูชาเนาะแล้วก็มีเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับ
ไว้เป็นวัตถุพยานว่าครั้งหนึ่งเราเคยมาร่วมบุญสัมผัสกับหลวงพ่อช้างเตชะปัญโย
นี่ครับ ก็มีพวกเหรียญพวกอ่ากำไลข้อมือนะครับแล้วก็เป็น
ณวัดจุกเฌอแปดริ้วแห่งนี้เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
รูป
สอบถามได้นะครับสอบถามได้เกิดวันไหนอะไรยังไงนะครับและแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะฮะ
รูปหล่อนะครับ ท้าวเวสสุวรรณอะไรประมาณนี้ทุกคน นี่ฮะ
ท่านใดจะให้ผมน้ำมนต์เข้าไปใกล้เลยนะไปใกล้หลวงพ่อได้เลยนะครับเลือกหน้าท่านได้เลยนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับด้านบน ตรงนี้ก็นี่ครับ หลวงพ่อก็อยู่ทางด้านนี้เนาะแล้วก็ใครจะมาไหว้ทำบุญมา หลวงพ่อก็จะพรมน้ำมนต์ให้นะครับนี่ นะจุดนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับผม นักท่องเที่ยวครับที่มาทำบุญกันที่วัดจุกเฌอนะครับ บรรยากาศด้านบนก็ประมาณนี้นะทุกคนแล้วเรา เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างครับมีอะไร ครับผม
เชิญนะครับทุกท่านนะครับท่านที่อยู่ด้านล่างนะครับหลังจากที่ ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณรุ่งเรืองร่ำรวยเรียบร้อยแล้วก็เรียนเชิญได้เลยนะครับและสำหรับวัน
ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลวัดจุกเฌอคร่าวๆนะทุกคน
ที่สิบสี่ธันวาคมนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง
เป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าปราสาททองครับเป็นร้อยปีแล้วนะครับ
ตรงกับวันไหว้ครู นะครับจะมีวัน
ก็อายุยาวนานเหมือนกันนะครับเป็นร้อยปีแล้ว
อ่านี่ที่ผมถืออยู่นี่เลย
เป็นประวัติคร่าวๆนะทุกคน
นะครับจะเป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรท้าวเวสสุวรรณนะครับซึ่งสวยงามมากนะครับเหรียญอาร์ม
สำหรับ
หลวงพ่อโสธรท้าวเวสสุวรรณนะฮะ
ท่านที่อยากทำบุญนะครับอยากไหว้ท้าวเวสสุวรรณอยากมา
จะเป็นครั้งแรกนะครับและก็คงมีอีกแล้วล่ะนะที่นำหลวงพ่อโสธรพร้อมทั้งท้าวเวสสุวรรณอยู่ในเหรียญเดียวกันเป็นการออกแบบโดยพระเดชพระคุณช้างเตชะปัญโยนะครับ
ขอพร พรมน้ำมนต์กับหลวงพ่อช้างเนาะก็เรียนเชิญที่วัด จุกเฌอได้เลยนะทุกคน วันนี้ก็พา เอฟ ซี ทุกท่านครับมางานลอยกระทงนะครับที่จัดหน้าบริเวณวัดจุกเฌอ
โอเคนะฮะ
แล้วก็พามาดู
ก็ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญสองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทแจ้งความประสงค์นะมีน้อยนะ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็พาทุกคนขึ้นไปบนกุฏิ หลวงพ่อช้างนะครับ
นะครับสำหรับเหรียญอาร์มโสธรหลวงพ่อโสธรท้าวเวสสุวรรณ นะครับเรียนเชิญนะครับ
อันนี้เป็นด้านล่างนะทุกคนด้านล่างที่ผม ผมลงมาจากด้านบนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นด้านล่างก็เป็นสำนักงานที่ก็ติดต่อกับวัดนะ แล้วก็จะมีแผงวัตถุมงคลเนาะสำหรับเช่าบูชา นี่ครับ ตรงนี้ก็ผ่านการปลุกเสกจากหลวงพ่อช้างเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็จะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับผมก็ ด้านล่างก็มีเนาะเรามาเช่ากันได้เลยนะทุกคน นี่ฮะ
ครับและวันนี้นะครับก็เป็นวันพิเศษอีกวันนึงนะครับซึ่งตรงกับวันลอยกระทงด้วย
ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณด้านด้าน
นะครับค่ำคืนนี้ นะครับณวัดจุกเฌอแปดริ้วนะครับท่าน้ำวัดจุกเฌอ
รั้วกับติดด้านรั้วของวัดเนาะ นี่ครับเป็น
นะครับก็จะมีพี่น้องศิษยานุศิษย์นะครับ
วัตถุมงคลเนาะท้าวเวสสุวรรณ
ที่อยู่ใกล้เคียงนะฮะก็จะ
นี่
มา ลอยกระทงที่ท่าน้ำวัดจุกเฌอด้วย
ก็จะเป็นพวกเลส
นะครับและสำหรับท่านใดที่นะครับ
ข้อมือพวกนี้ครับผม
มีความประสงค์อยากจะลอยกระทงนะครับ
นี่ครับ ทุกชิ้นก็ผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเช่าบูชา
จุดนั้นนะครับและท่านที่ขอพร
ก็เดินมาทางด้านนี้ได้นะฮะ
องค์ท้าวเวสสุวรรณทุกเชิญร่ำรวยเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะขึ้นมาปรับผมน้ำพุทธมนต์โดยพระเดชพระคุณพ่อช้าง
ครับ ปลุกเสกแล้วนะครับท้าวเวสสุวรรณรูปปั้นนะ
มีพระบรมองค์ศักดิ์สิทธิ์สุดยอดพระเกจิอาจารย์
สามร้อยประมาณสามร้อยบาทนะครับผม
พุทธวิทยาครูแห่งเมืองแปดริ้ว
นี่ฮะ
หรือพระครูประหลัดธรรมานุวัฒน์เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำบางปะกงองค์ปัจจุบัน
ก็สำหรับวัดจุเฌอนะก็ประมาณนี้นะครับ
รองเจ้าคณะอำเภอเมืองฉะเชิงเทราพระผู้เมตตา
ผมก็ พอดีมาวันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงพอดีเลยก็ได้
ประพรมน้ำพุทธมนต์เป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัว
มาถ่ายบรรยากาศหลายๆบรรยากาศครับ
เรียนเชิญร่วมสร้างมนต์สถานได้เลยครับทุกท่านเลย
เดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะพาไปที่ไหนนะติดตามรับชม
และท่านที่ร่วมบุญหนึ่งร้อยสองร้อยก็จะรับวัตถุมงคล
กด
มากมายเช่นเดียวกัน
subscribe ไว้นะฮะติดตามไว้เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันหลายๆที่ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับสายมูสายอะไรพวกงานเที่ยววัดอะไรเงี้ยครับผมเที่ยวงานกิจกรรมอะไรทุกอย่างครับ สวัสดีนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ